I'm under fire! Reloading! Careful, guys!
ล้ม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  เอ๊ะกัปตันบอกไหม
อืม
If you need help, all you gotta do is call my name.
ว่าแต่นาย
วิ่งสี่ร้อยแปดสิบ
As long as I feel like it,
เลือดร้อยยี่
I can get any kind of info.
สุดแล้วหกสิบเอ็ดอ่ะ
สี่ร้อยแปดสิบกัปตัน
แสดงว่ามันน่าจะมีตัวแท้งน่าจะเลือดเยอะ
Maybe I should learn how to play baseball.
เลือดร้อยยี่นะแต่วิ่งอะสี่ร้อยแปดสิบ
อ๋อเฮ้ยตัวแท้งเนี่ยแหละ
Don't worry.
แต่ซับอะช้าพวกผม เล่นอยู่วันนั้นเนี่ยวิ่งช้ามาก
The truth always comes out.
บาเลตอยู่เลยมาถึง
ปืนป๊อปปืนลูดครบเซต
There's a shield here. Level one.
โอ้ย เอ เค ว่ะของดีนะ
ไม่มีปืนเลยจ้า
หลังนี้เยอะแล้วขอว่ะขอว่ะปอกปอกปอกได้เจาะได้เจาะก็ซื่นใจแล้วบอก
โอ้โหมันเป็นลูกซองอ่ะ
เนี่ยมีปืนลูดอยู่ ข้างบน
You should follow me here.
โอเคได้ได้ได้ละ
There's a shield here, level two.
เจาะเขียวข้างบน
ล่วงครับผม
อื้อหือ
อืมเก็บเป็นหนึ่งเฮ้ยเมื่อกี้เห็นอยู่นะไปไหนหมดวะ
ไม่ลงบ้างรอบนี้ไม่อยากนัว <laughs>
นั่นน่ะสิ
เมืองนี้ถ้าลงกันจริงๆเลยนัวเลย
เฮ้ยโดนยิงโดนยิงอ๋อไม่ใช่อยากลองวิชาวะนาย
เฮ้ยสโคปแปดอยู่เนี่ย
ไม่มี
There's an eight X scope here.
มี scope เลย ว่าเลงง่ายอยู่ที่ผมใช้อยู่
Level two.
โอเคตามหกเก้า
โอ้โหยิง burst ด้วยแมว
There's a four X scope here. Level two.
จับเปิดลูกเปิดเคาะ
Open fire. Perfection. Reload commencing.
อืม
เนี่ย
Open fire!
ไปอยู่ไปอยู่
Reloading.
นอนแล้วนะ
ได้อยู่
ลงหนึ่งเฮ้ย
สูสีไม่เคยเล่นหรอ
หลอนหลอนหลอน
มีคนมาลงใช่ใช่
Direct hit!
Shield here. Level three.
I'm under fire! Reloading!
มีมีนะมีนะเห็น
นี่
คลื่นลงมาเต็มเลย
เดี๋ยวละ
Restoring shields before heading out!
โอ้โหบนเขา แบบเยอะเหรอ
ลงแล้วมั้ง มีมีมี
Direct hit!
เยอะเลย
Reloading! Careful, guys!
ตุตี อย่างเร็ว
อะไร อะไรของ มันวะ
You guys need to go back to boot camp.
เอ้ยมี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 
มีอีกเหรอ
มีมีบนเขาครับ
You should follow me here. I'm taking fire!
เยอะจังอะ
น่าจะตีหนึ่ง เอ๊ะ
โอเคลง
Restoring shields.
ทีมคุณคือยมทูตแล้วเย็ดแย่
เฮ้ยเกาะม่วงเกาะม่วง พอได้ไหมเอาแวะทาง
เอ เค กู้ชาติว่ะ
Using medkit.
แรงอยู่มั้ย
แรงอยู่แรงอยู่เฮ้ยมีเสียงตีนมาอีกแล้ว
เออ
มันร่อนมาอีกแล้วอะไรของมันวะ ร่อนยังได้ยินเสียงเลยนี่เนี่ยมานี่มานี่
ร่อนยังขึ้นมาก็ ลงบ้านนี้ปะ
A little tip.
ใช่ใช่ ใช่แถวๆนี้
Go here.
เห็นยัง เฮ้ย
โอเคลง
เอา
There's a shield here. Level three.
ถ้าเป็นผมนะนูน เพื่อนเอาหุ่นนูน เอ๊ะไม่ต้องใส่นั่นหรอ
There's a stock here. Level two.
ทำไมมาเรื่อยๆเลยวะ
มันล่อนลงกันนะ
ไม่ก็คิว อุ้ย อะไรวะ
Reloading.
เพื่อนเหรอ
Need to focus.
อ่ามีร่อนลงไปก็
เสียงร่อนมาอีกแล้ว ตอนนู้นตรงนู้นตรง นู้น
A little tip. Go here.
โอ้หุ่นมาอีก
As Dane, I think we should go. You should follow me. I think as Dane, you should follow me here.
ในหุ่น
อืมที่มาร์กอะ
Even A I require time to reload. This place is dangerous. Careful not to get burned.
หัวครับ
Reloading! Careful, guys!
<laughs> มันดูว่ายิงหุ่น
ไม่ใช่
ลงลงแล้วหุ่นลงแล้ว
ยิงยากยิงยาก
ยิงอะไร
เกือบตาย ร่วง
จ้า
อันนี้ก็ร่วงละ โอ้โหคุณ sniper ครับผมอยู่ข้างบน แต่เราต้องเข้าวงแล้วล่ะ
มาวิ่งหน้าตั้ง อืม
มีอีกอะ
มันยิงเล่น เปล่า
ไม่ไม่มีมีมี อะไรของมันวะ ตึงจัดตึงจัด
โอ้แล้วขึ้นหุ่นกันหมดเลย
มีมาอีกอะนอนข้างหลัง
Punch him in.
ข้างหน้าเลยจ้า
ข้างหน้าก็มี ข้างหลังก็มีนะ มันร่อนเสียงร่อนมาอยู่ เนี่ยอยู่บนเขาเนี่ย รถมารถมา
There's a shield here. Level three.
Reloading. Hold up. Keep up.
อืม
จอดผ่านไปก็จอดแล้ว
ไม่แน่ใจ
จอดจอดจอด
Open fire.
อะไรของคุณครับ
Enemy squad down.
ข้างหลังยังมีอ่ะ
มี ข้างหลังคุณมี
Open fire!
ทำไมฉันไม่ฮิว
โอ้ย ข้างหลังมาไงเนี่ย
ไม่ใช่ผม แน่ๆอยู่หน้าผมเนี่ย
เออ
Enemy squad down!
อ้าวเหลือครับผม
Reloading!
ข้างหน้าอีกอะ
มีมีข้างหน้ามี
นัวจะแจดมาเรื่อยๆเว้ย
เจ็บตัว
เฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย
เพื่อนไม่เก็บกิฟไม่เก็บของเลยเหรอ
เฮ้ยลูกซองว่ะ
โอ้ยข้างหน้าก็มี
I think we should go here.
มา โอ้โหจังเร็ว
เกาะม่วงเกาะม่วง สนใจนั่งไหมครับ
โอ้ย
Open fire!
โอ้นิดเดียวไม่ตาย บ้าเลย
<laughs> ไม่ชาร์จนานเหลือเกิน
อืม
อ่ะมาจากไหนวะ
They're storing shields before heading out.
ยิงยากนะเนี่ยตัวเนี้ยยิงง่ายๆนะ
ขึ้นยานหอดีกว่ามั้ง ไปกินน้ำ ขึ้นได้หลายคนด้วย
ไปไปไป <laughs> ความเร็วความเร็วอืม
ตีนี้เล่นเน้นยาน
เน้นยาน
ว่าแต่มีก็ดีนะ <laughs> เหมือนหลายรอบนะ
You should follow me here.
เอาคันนี้ดีกว่า
A little tip. Go here.
อ๋อเอ้ยน่าจะเข้าโอเคโอเค
อ๋ออ๋อไปอ่ะ
หลายคันหลายคัน
มีคนนะไอ้ที่ผมติ๊กอ่ะ
มีไหมไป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 
Guess you can follow here.
You should follow me here.
โอ้ยมัน
มาเลยนะ
Guess you can follow here. Come with me. I'll take you somewhere nice.
ชนแม่ง ไม่ยิงเน้นชนคือ
Survival bonus.
<laughs> โอ้ย
ล่วงล่วงล่วง
โดนอะไรวะ
Restoring shields.
อ๋อ
โอเคล่วงครับผม
แจ๋วพี่แจ๋ว ดีได้เพราะเพื่อนแบกแล้วนะ
จะไปเจอเพื่อนเพื่อนเป็นงานอยู่
เรามาวิ่งตัวใกล้ไล่ตัวเกาะทองกันด้วยแล้ว
There's a stock here. Level three.
เอ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน
โอเคสามเหรอ
เออ
สามร่วงเลยวะ
ไปอยู่ไกลคนเดียวนะ
มันวิ่งไล่เขาไปเหรอ
ไม่รู้มัน
ขึ้นยานไปไหมล่ะ
ไม่เป็นไรเดินพี่เอาพี่เอาเดี๋ยวมันได้ยิน
<laughs> เดินก็ได้ยินเหมือนเดิมเลย
อ่า มันไปไหนของมันวะ
ไป มาเก็บของเปล่า
ไกลจัด อืม
Hard to miss.
<laughs>
เจอไหม
ชุบเพื่อนกัน
Reloading!
ชุบยัง
ช่วยช่วย เฮ้ยโอ้โหโควิด ว่าจะนั่งนั่งตัวนี้
อุ้ย airdrop อย่างเยอะจ้า
โอ้เยอะดิ แล้วไอ้นี่ก็ไม่คุ้มกันให้ผมเลย
Complete. Let's continue.
Guys, I found a grip! Level five.
มีกิฟทองอ่ะ ได้ยัง
M K R requires sniper rifle ammo.
กิฟกิฟ
อืม
ผมผมใส่กิฟไม่ได้โอเค แต่ว่าไอ้พันท้ายกับแม็กทองแล้ว
เนี่ยตรงนี้ก็สองศพ
ไม่เก็บเลยเอาจริง ขึ้นมาวิถี sniper ต้องขึ้นไปดูข้างบน
M K R requires shotgun ammo. There's a one X scope here, level two.
เออมีคนสแกนมีคนสแกน
นู่นนู่นนู่นเจอหุ่น
A little tip. Go here.
คนไหนยิงได้ไหม
ไหนไหนผมไม่เห็น
บ้านโน้นนะ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
โอ้ยล้มอีกแล้วเพื่อน
If you're looking for a rescue, I'm your man. Restoring shields before heading out.
มันมันมีอยู่ตัวนี้ตัวหนึ่งอ่ะ
Open fire!
อืมยิงกดไปใกล้ๆเหรอ เออ
I'm under fire! Reloading! Careful, guys!
ล้ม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 เพื่อนล้ม
If you're looking for a rescue, I'm your man.
ทันทันระวังนะ ชุบเพื่อนดิ
โอเคโอเค
Restoring shields before heading out. Using medkit.
โอ้ยเหี้ยตัว
<laughs> You look thirsty.
เอาโดนมันตีคู่ตา
อืม
<laughs>
It's
แจ๋วพี่โดนตีคู่
reloading. Need to focus.
เปลี่ยนต่อ ตัวเดียววะเนี่ย
If you need help,
เออลงลงโอเค
เฮ้ยโห
all you gotta do is call my name.
ร้อยร้อย อ้าวเรื่องครับผม
แช่มนะ เพื่อนล้ม
ตึงจัดตึงจัด
<laughs> ยี่โหสไนแบกนะ
เอ็ม วี พี อีกแล้วครับน้องๆสิบสามคิว อ้าว หรือ
As long as I feel like it, I can get any kind of info.
โอ้เมื่อกี้ยังแจ๋ว
โอเคหนอได้หนึ่งเกมแชมป์มันๆไป
วิ่งตก